สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พออยู่กับเทป Mr.พระจันทร์เนาะ ซึ่ง Mr.พระจันทร์อัลบั้มนี้เป็น The Moon's Flower พูดตรงๆตามจริงก็คือพลอยเพิ่งจะมาฟังเพลงของวงนี้ได้ไม่นาน ด้วยการที่มีคนเนี่ยเขาแนะนำตอนแรกพี่เขาจะมา แนะนำเทปนี่แหละ แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่เคยฟังเนาะเพลงนี้ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วไปลองฟังดูปรากฏว่าเฮ้ยชอบอะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจฟังกันดูเนาะ เทปม้วนเนี้ยผลิตจำนวนจำกัดเพียง 300 ม้วน run number ด้วยมือที่กล่องทุกม้วน เดี๋ยวมาดูของเรากันเนาะ อันนี้ของพลอยค่ะ ข้างหลัง run number เลขสวยมาก 1 2 3 เนาะ จาก 300 ม้วน ซึ่งเทปผลิตที่ประเทศไทยซีลทุกม้วน ตัวเทปสกรีนเต็มม้วนทั้ง2หน้า พร้อมกล่องสวมแบบเปิดได้ทุกเพลงบันทึกเสียงใหม่ และมี bonus track พิเศษให้ด้วย รายชื่อเพลงเนี่ยจะมีเพลงบุหลัน Les Unknown Once Upon a Time With Me The Moon's Flower บนพระจันทร์ของเรา 5336 มันหายไปและ bonus track ค่ะ เดี๋ยวเราลองมา unbox กันดีกว่า เป็นแบบซีลเนาะ ตัวกล่องตัวนี้จะเป็นกระดาษเนาะ ความรู้สึกเป็นกระดาษ โอ เค จะแกะแบบ trigger ก็คือแกะจากด้านล่างนั่นเอง ปึ๊บ นี่ค่ะทุกคน เขาซีลด้วยนะคะ ซีลนะเนี่ย ซีลนะ เอาล่ะ เรามาหาวิธี แงะกันดีกว่า ฉีกแบบไม่ปราณีน้องใดๆ ไม่ออกเดี๋ยว ชึบ โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดข้างในกันดู เขาสกรีนนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็นรายชื่อเพลงหน้า B หน้า A สวยมากเลยนะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดู ตัวนี้กัน กลางได้จ้า สวยงาม หากทานตะวันนั้นมีความรักต่อพระจันทร์ ไม่ใช่พระอาทิตย์ หากเขาทำตามความรู้สึกรักที่แท้จริง หากไม่ได้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ใครวางไว้แบบนั้น ยังเรียกว่าดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ได้หรือไม่ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ทุกคนฟัง โอเค ตอนนี้ เริ่มจากแบบว่าต้นม้วนเลยนะทุกคน ขอดูก่อน ว่ามันเริ่มจากด้านไหน รอแป๊บนึงนะคะ ต้นม้วนจะนานนิดนึง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ จริงๆต้องขอบคุณรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ เรียกว่าน่าจะเป็นรุ่นพี่นะคะ คือเขาเป็นร้านขายเทปนี่แหละ แต่ว่าเขาแนะนำวงนี้มาให้เนาะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ได้มาฟังเนาะ เพลงเขาก็ดีจริงๆ ถ้าใครอยากหาฟังเพลงเพิ่มเติมก็ฝาก Mr.พระจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ